ล่าสุดนะครับ ATV ของหม่อมก็สตาร์ทไม่ติดนะครับผมดูแล้วน่าจะเป็นที่แบตนะครับเดี๋ยวเรากำลังตามช่างมาอยู่นะครับ
ตายอยู่ไว้
ตามช่างมาให้ช่าง มาดูหม้อแบตเนาะพี่เนาะมาดูหม้อแบตครับช่างโปกเรากำลังมาครับผม เดี๋ยวให้ช่างโปกมาครับผม
ที่ขี่ได้อยู่เลย
ATV ของหม่อม สตาร์ทไม่ติดเลยครับผมอิอิอิเลยครับผมเอาละงานนี้ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับผม เดี๋ยวเราติดตามเดี๋ยวรอช่างโปกมาก่อนครับผม ผมล่าสุดช่างของเราก็มาถึงหน้างานนะครับผมเดี๋ยวอาจารย์สุขก็จะดูก่อนครับว่าช่างโปกเขาจะซ่อมมีวิธีการซ่อมอย่างไรครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามดูเดี๋ยว ชึ่งเลยนะครับ ช่างโปกว่าจะ น่าจะพ่วง เดี๋ยวดู ด้วยกันครับผม น่าจะพ่วง แบตคันนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับรถ ของช่างโปกเราเดี๋ยวช่างโปกเรามาพ่วงให้นะครับ แกะแบตออกก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แบตของคลิกจะอยู่ตรงนี้นะพี่น้องแบตของ Honda Click จะอยู่ตรงหน้า นะ เดี๋ยวให้
มีถอดมันไม่กี่สายอ่ะ
ช่างโปกแกะ พ่วงดูอีกทีหนึ่งนะครับผม
นะ
เอานี่ใส่เลย
โอ้โหพ่วงแต่ละทีนี้อะไรเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย นี่พี่น้องดูการแกะก่อน
ไม่หมดไปยังวะมันไม่ชาร์จเหรอ มันไม่ชาร์จเลย พังอยู่แล้วมั้ง
เนี่ย ดู ช่างโปกของเราแกะก่อนนะครับผม
ไม่สำเร็จสักทีไอ้เหี้ยแต่ละคน
ฮะ
ครับ12 โวลต์ครับ12 โวลต์
ตะวันไหนอ่ะ
แกะ
อ่ะบอกข้างนั่นเลย
ต้องแกะ ATV มัมครับใน ATV มัม แกะ ATV มัมก่อน งานเข้า มัมแล้วครับผม งานเข้ามัมต้องแกะ ATV สตาร์ทไม่ติดเลยครับการพ่วงแบตให้ดู นิดนึงครับผม แกะตัวนี้ออกนะครับผม แล้วเอาตัวนี้เอาแบต ของลุงโปกใส่แทน นะครับ ว่ามันจะ
อ้าวรอเลย
ชึ่งหรือเปล่าครับผม ถ้าแบตของช่างโปกติดนี้ก็แสดงว่าแบตของหม่อม เสื่อมนะครับแบตเสื่อมอาจจะได้เปลี่ยนได้นะครับลูกละ ก็ชาร์จและสตาร์ทชึ่งทีเดียวมันก็หมดอีกครับมันเสื่อมนะครับผม ก็แนะนำให้เปลี่ยน ต้องลองดูก่อนนะครับถ้ามันติดนะครับแต่ถ้าไม่ติดก็เดี๋ยวเราค่อยไล่สาเหตุดูกันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับผม
นั่นดูว่า
อ้าวเดี๋ยวหม่อมกดสตาร์ทก่อนครับผม บึ้ม โอเคครับผมติดแล้วครับน่าจะเป็นที่มอแบตครับไอ้แบตเตอรี่ครับ น่าจะเป็นที่แบตเตอรี่อ๋อแบตเตอรี่ของหม่อมมันเสื่อมนะครับ แบตเก่าเลยครับต้องเปลี่ยนแบตใหม่เลยนะครับหม่อมครับ ต้องเปลี่ยนแบตเก่าเลยนะครับ โอ้ใช้แบตของช่างโปกเราเนี่ยติดชึ่งเลยนะครับผม โอเคครับก็รู้สาเหตุแล้วครับผม โอเคครับก็ถือว่าเรารู้สาเหตุแล้วครับก็แล้วก็สตาร์ทติดแล้วครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ โอเคครับสวัสดีครับ